เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต
มีคุณธรรม
2 ได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
จริยธรรม เราพัก มีการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่ง
ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ซึ่งได้รับเกียรติจากนายยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายประเจน ปาประลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 กล่าวรายงานการจัดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ วิทยากร และคณะครูผู้เข้าร่วมอบรม ซึ่งการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ โรงแรม พอร์ต แอนด์พูลรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย และในช่วงเช้านายประเจน ปาประลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคาย เขต 2 ได้บรรยายพิเศษในหัวข้อการเป็นข้าราชการที่ดีของข้าราชการบรรจุใหม่ ให้กับผู้เข้าอบรมได้รับความรู้ในครั้งนี้